สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ดราม่าเงินถล่ม 6 ราศีนี้ ฉลุยรับทรัพย์ คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวง 6 ราศีค่ะ ที่มีเกณฑ์พลิกจากร้ายกลายเป็นรวยได้เลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็น 6 ราศีที่มีเกณฑ์จะพบกับความสำเร็จ ได้รับทรัพย์ ได้รับโชคในช่วงนี้ด้วยค่ะ ใครจะไปโชคร้ายได้ตลอดไปจริงไหมคะ เรียกได้ว่า 6 ราศีนี้มีเกณฑ์พลิกจากร้ายกลายเป็นรวยแล้วล่ะค่ะ ต้องขอบอกเลยว่าที่ผ่านมาทั้ง 6 ราศีนั้นย่ำแย่ทำอะไรก็มีแต่อุปสรรค แต่หลังจากนี้เป็นต้นไปชีวิตของพวกท่านทั้ง 6 ราศีจะได้พบกับความสุข ความสำเร็จ ปรารถนาอะไรก็จะได้ในสิ่งนั้น จะสำเร็จไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องงาน แล้วก็เรื่องเงินเลยนะคะ เอาละค่ะไม่รอช้าเรามาเริ่มเปิดดวงว่ามีราศีไหนบ้างค่ะ ราศีแรกเลยก็คือ ท่านที่เกิดในราศีกุม ราศีที่สองคือ ท่านที่เกิดในราศีมีน ราศีที่สามคือ ท่านที่เกิดในราศีพฤษภ ราศีที่สี่คือ ท่านที่เกิดในราศีกัน ราศีที่ห้าคือ ท่านที่เกิดในราศีพิจิก และส่งท้ายกันที่ราศีสุดท้ายที่เข้าเกณฑ์ด้วยก็คือ ท่านที่เกิดในราศีธนูค่ะ เรียกได้ว่าทั้ง 6 ราศีนี้ที่ผ่านมาถือว่าเป็นช่วงที่หนักหนาสาหัสเอาการอยู่เลยนะคะ แต่พอมาถึงช่วงนี้ค่ะ ที่ดาวอาทิตย์ย้ายเล็งพฤหัส แถมยังเป็นคู่มิตร จะส่งผลให้ในเรื่องของการงาน อะไรที่ทำค้างไว้ ก็จะถูกสานต่อแล้วก็ทำต่อจนสำเร็จค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงิน ช่วงนี้ก็จะรวย เนื่องจากดาวพฤหัสนั้นจะส่งเสริมดวงชะตาของท่านทั้ง 6 ราศีได้เป็นอย่างดีทำให้คนทั้ง 6 ราศีนี้มีโชคทางการเงิน อาจจะมีเกณฑ์ได้รับรางวัล หรือว่าถูกรางวัลจากการเสี่ยงโชคก็ได้ ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจอยู่ ก็จะมีกำไรชีวิต ชีวิตจะดีขึ้นมาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยล่ะค่ะ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังก็คือ อย่าไปหลงเชื่อคำพูดคนอื่นง่าย ๆนะคะ ไม่งั้นท่านจะต้องทุกข์กับคำคนอื่นแน่ๆเลยค่ะ เอาล่ะค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวง 6 ราศีที่ช่วงนี้มีเกณฑ์ ดราม่าเงินถล่มทลายนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ